ป้อมเห็ด
น็อก
มันเหลือ3 9มากกับ514
น็อกสองน็อกสองน็อกสองโอเคแล้ว
สโมก
น็อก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  น็อกตัวใกล้น็อก เห็นตี้หนึ่งครับ
อืม
เออตี้หนึ่งจริงด้วย มันมีมาลงข้างผม
ที่หนึ่งน่าลงฝั่งโน้นปะ
ลงข้างผมตัวหนึ่ง
โอเค เรียบร้อยไม่มีปืนแล้ว
น็อกหนึ่ง ผมเห็นมาตัวเดียวนะฝั่งเนี้ย คุณหมีฝั่งนู้นมีนะ
นี่ โอ้วิ่งมาคนเดียวเลยอะ
แป๊บนึงหาของก่อน
เขาหนึ่งยังไม่เต็มเลยเนี่ย
คุณหมีตรงที่คุณจุ๊บมาร์คสกายมี AK อยู่นะ
มันเก็บมาแล้ว
โอเค
มีกระสุนอยู่20เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มที่ศพ
เฮ้ยศพมันน่ะเหรอ
ศพฉันเอง
<laughs> ไม่เห็นว่ะ
อุ้ยขอบอดเธอไม่ต้องยิงนะ
จุ๊บจิงเล้งมาเนี่ย
โอ้โหไม่ใช่บอดแล้ว
อะไรอ่ะ
อยู่หน้า
อยู่ไหน
คุณเหรอ
อ๋อ
หน้าเธอพอดีเลย
น็อกน็อก
บอด
อีกตัวหนึ่งวิ่งมาตรงนู้น
อ๋อเห็นแล้ว หมด หมด
ตีบอดแล้วเนี่ย
หมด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 
เก็บของดีครับรออะไร
สัตว์กระสุนหมด <laughs> ไม่ใช่คนนะกระสุนหมด แม่งเอ้ย
ยิงจนกระสุนหมดเลยอ่ะ
เก่ง
แต่จะเข้ามา
เฮ้ยโอ้โห รถมันอยู่นู่น เนี่ยมันขับอยู่นู่นน่ะ ยิง flare ด้วยที่ผม mark เลย เดี๋ยวผมเอารถไปชนแล้วขับไป
โอเค
มาร์กในแผนที่น่ะคุณเติ้ลมันอยู่ไหน
ประมาณ มาตรงเนี้ย เนี่ยประมาณเนี้ยแถวๆเนี้ย
โอเคครับ
โห flare มาแล้วว่ะ flare มาไวจัด
มี buggy อยู่
เออนะขับมาเลยได้ปะขับไปชนเดี๋ยวผมไปก่อนนะเผื่อมันออก flare มันลงแล้ว
เธอชนเขาหน่อย
ขับ ผมไปรอ อืมใช่เลยยิงตรงห้องน้ำ
เบอร์สองขับไปชนตรงเบอร์หนึ่ง
มีน้ำมันอยู่
อุ้ยมีรถมา
อันหนึ่ง
โอ้โหเรียบร้อยตายเลย
อ้าวมีตัวเดียวเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เอาซ้ายมือมีรถใครอยู่นะ
เฮ้ย
เอ้ยมีคนมีคน
มันยิงกันอยู่ใน
ตรงไหน อ๋อข้างในใช่ปะ
เนี่ยตรงบนเขานี่คุณเติ้ล
อ๋อบนเขานี่มีเหรอ
อุ้ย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 ดังสามมีดังสามมี
โอเคโอเค
เฮ้ยในโกดังมี
ก็ใช่ไงบอกแล้วว่าในโกดังมี
บนเขาก็มีเหรอคุณหมี
ใช่ใช่ใช่บนเขามีตัวหนึ่ง
เขาแทงน้ำอะนะ
ไม่ไม่ไม่เขานู้นเขาโรงพยาบาล
อ๋อ
มันนอนอยู่อ่ะ
มุมนี้ไม่เห็นเลยเลยวะ
แล้วมันกำลังจะวิ่งขึ้นเขาตัวหนึ่ง
อ๋อมันสโมกกันอยู่
อือฮึ
มันยิงกับพวกข้างในเหรอ
น่าจะใช่
แล้วมันอยู่ในป้อมเห็ด
โอเห็นแล้ว น็อก
สวยอุ้ยเอ้ยน่าว่า88โดนแล้ว
เนี่ยบนเนี้ย
Marked a location.
โอเค
บนเขายิงผม
ผมรอซ้ำมันก่อน เจ็บ
เอาหน่อยคุณเติ้ล
อุ้ย บักว่ะ
มันเหลือสามตัวนะตีเนี้ย
น็อกอีก
อ้าวมากับ514
น็อกสองน็อกสองน็อกสอง
ป้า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 
ตรงนี้น็อกสอง
ร้อน
มาไหมมาไหม มามาคุณหมีมา
ไปคุณท่านผมล็อกให้อยู่
เอออีกตัวอยู่ไหนวะมันเหลือสามตัวใช่ไหม
ใช่ใช่เหลือสามตัว
อีกตัวนึงอยู่บนเขาเหรอ
น่าจะอยู่บนเขา
นี่ไงมันวิ่งลงมาแล้วคุณเติ้ลวิ่งลงมาแล้ว ตรงโกดังโน้นมาเติมหน่อย
โกดังโกดังโกดังซ้าย
โกดังซ้ายใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ไปทางซ้าย
โอเคอุ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ตรงไหน
นั่นไง
โดนตี้ใหม่เหรอหรือไงวะ
อยู่นี่อยู่นี่คุณตี้เหรอ
อ๋อเห็นแล้ว
สโมก
น็อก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 
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมองให้
คุณหมีเอาตัวนี้ก่อนคุณหมี
โอเค เดี๋ยวซ้อนคุณเติ้ลนะ
อืมอืม
ที่เดียวกัน
มันแค่น็อกอะ ชุบได้ปะ
เดี๋ยวช่วยเพื่อน
เออเออช่วยเขาก่อน
ได้ได้ได้
โอ้โห
โอ้โห
บนเขายังมี อะไรวะ ไม่รู้ตี้เดียวกัน
ชุบได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
โอเคโอเค ไอตัวโกดัง
มันขึ้นคิวยังคุณเติ้ล
ไอตัวนั้นขึ้นคิวละมันตายละไอโกดังใกล้ผมมีตัวหนึ่งนะ
โอเคโอเคกำลังไป
แล้วก็บนเขาตัวหนึ่ง
มาชิดละใกล้ชิดละอ๋อบนเขาเห็นละ
โอเคโอเค กำลังเดิน
เอาตัวใกล้ก่อนดีกว่า เดินสามไหมมันมีตัวเดียว
อยู่ขอบประตูอะแป๊บนึงขอกินยา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบนเขาล็อกให้อยู่อะสวยคนละตี้คนละตี้เหลือบนเขา
โอ้โหคนละตี้ด้วย อืม
power 888นี่หรอเต้นโชว์ซะหน่อย เอ้า
ไม่ผมเติมน้ำมันมั้ง เฮ้ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่บ้านแล้วนี่ ตีใหม่อ๋อ อยู่ตรงไหน mark ได้ปะ โอ้เห็นแล้วไอ้เหี้ยรถมา
มาแล้วคุณเติ้ลมาแล้ว
เออเออเออผมมาแล้วผมมาแล้วเหมือนกัน
อุ้ย เยอะอะ คุณลงไปจุดระเบิดแล้ว
จะระเบิด โอ้ยเห็นแล้วบนเขามี
มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ เขียวแล้ว มันขึ้นแล้ว
มันตายแล้วใช่ปะ
ตายแล้วตายแล้ว
โอเคเดี๋ยวตรงนี้
มันน่าจะเหลือตัวเดียวอะ
Marked a location.
ไอ้ตัวนี้แหละที่มันหนีอ่ะเหลือไอ้ที่ตายเมื่อกี้
เหลือเขานู้นอะนี่ไงมีบักกี้ไปอยู่
อืมอืม รถสี่รถสี่ โอ้โห โอ้ยมีรถมาแทง มันมาแทงผมวะ มานึงนะผมเอาตัวนี้ก่อน น็อกตัวใกล้น็อกตัวใกล้น็อก
ตัวสองน็อกแล้วนะ มันกำลังจะไปชุบ
มีตัวมาอ้อมตัวไกลอ่ะมีตัวมาอ้อมผมวะ
เห็นแล้วคุณเติ้ล เอาเอาเอา ข้างหลังเลยนะเบอร์สอง
น็อกอีก สามตัวหนึ่ง เหลือตัวเดียวปะ อุ้ย
ทำน็อกคุณจะทำน็อก
ปั๊มยาอยู่ปะนึง อยู่ไหนวะ
เจ็บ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 
อยู่อันไหนอะสวย
ไม่
เอ้ยไม่หมดนี่หว่า
นะมันอยู่เขาตรง 200อ่ะ
โอเคโอเคโอเค
มันอยู่ตรง
Watch out!
โอเคตายแล้วปะ
Marked a location.
ห้องน้ำเหรออ๋อ อยู่ในห้องน้ำเหรอ
ทำไมไม่เห็นเลยอะ
ไม่เห็นเหมือนกัน คุณหมีล็อกนะแต่ผมวิ่งนะ
ดาเซีย อ๋อนี่ข้างหลังจริงด้วย น้ำก็
เจอใช่ปะ
เหมือนเห็นนะในห้องน้ำห้องน้ำ เข้าเลย ตูนบอดี้สแลมเปล่า เติมน้ำมันแล้วนะ
เอ้า โดนเหยียบ
เอ้ยนี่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 
Watch out!
หมดเลยวันเหลือตัวเดียว
มันมีงู
อยู่ไหนว่า
สักพักเอา
โอ้โหวงออก
วินเนอร์ เป็นวินเนอร์
นี่ไง
ว่าอะไร อยากตีข้าง